สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี พระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับโจแจน อี พี ที่ สองร้อยสิบเจ็ด แล้วนะครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านๆนะครับ มาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับผม หากชื่นชอบพระองค์ไหนสนใจพระองค์ไหนนะครับ ก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับผม มาดูพระองค์แรกเลยครับพระองค์แรก นี่ดีกว่าครับ นี่ครับ พระองค์แรกนะครับ อันนี้เป็นพระปิดตาวัดทาย่านนะครับ นี่มาพร้อมกรอบเลยครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นเนื้อคล้ายๆเนื้อแบบเงินครับ นี่ฮะ เนื้อเหมือนเงินจริงๆ นี่ครับ วัดทาย่านนะครับ นี่ครับ เนื้อออกคลุกคลุกคลักคลักเหมือนเงินเลยนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นนี่ฮะ นี่ฮะ เนื้อออกเงินเงิน นี่ฮะ เก่าครับ ตรงนี้เก่าจริงมาพร้อมกรอบครับ นี่นะฮะเรียกว่าพระปิดตาวัดทาย่านนะครับ นี่นะฮะ ตรงนี้นะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ เอา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม ต่อไปรายการที่สองครับ อันนี้เป็นนี่ฮะหลวงพ่อโหน่งครับ นี่นะครับหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันครับ นี่ฮะจังหวัดสุพรรณครับเรียกว่าพระอะไรพิมพ์สุกรครับนี่ฮะหวยเนื้อเก่าจริงครับ นี่ครับ หน้าตาคมๆชัดๆนี่ฮะเนื้อดินสวยครับ เก่านี่ฮะเป็นธรรมชาติครับ นี่ย่นครับรอยย่นดูนะครับ เนื้อดินเก่าด้านข้างนะครับ เห็นไหมครับแล้วดูด้านหลังนะครับ เห็นไหมร่องรอยการกด มีนิ้วมือเป็นธรรมชาติครับ นี่ฮะกดมีร่องรอยมือแต่ความเก่าเขาได้จริงครับ นี่ครับ นี่ฮะหลวงพ่อโหน่งครับ พิมพ์ซุปกอนะครับ นี่นะฮะสวยงามคมชัดนะครับ ดูนะครับ นี่ฮะนี่นะครับนี่เอาสี่ร้อยบาทครับหลวงพ่อโหน่งนะครับ นี่ขออนุญาตเปิดที่สี่ร้อยบาทครับ สวยครับ ต่อไปรายการที่สามครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเทียนวัดป่าไก่ครับ นี่สภาพอาจจะไม่ค่อยสวยครับ นี่ฮะอาจจะใช้มานะครับ นี่ฮะอดีตสวยแชมป์ครับ นี่ฮะแต่ปัจจุบันเป็นสภาพที่ใช้มานะครับ นี่ฮะหลวงพ่อเทียนวัดป่าไก่ครับ สวยเดิมๆครับ นี่ฮะเอาสามร้อยครับผม นี่ฮะเป็นพระสายเหนียวแห่งราชบุรีนะครับพ่อเทียนวัดป่าไก่สามร้อยบาทครับ สภาพใช้นะครับ นี่ฮะน่าเก็บน่าสะสมสามร้อยบาทรายการที่สามต่อไปรายการที่สี่ครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จวัดฉลกหลำนะครับ นี่ฮะเก่าครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยครับ ดูนะครับ อือหือแกะจนแบบเก่าจริงๆโอ้โห นี่ครับ แกะแบบ ออกมายางที่รองพระนะครับ ละลายหมดเลยนะครับผมนี่ฮะ ต้องนี่ครับ แกะออกมายางละลายเลยครับนี่ฮะ ดูนะครับ โอ้โห เก่าจริงๆนี่คือ สมเด็จวัดโฉลกหลำครับ นี่ครับเนื้อหาค่อนข้างเก่านะครับ นี่ดูเนื้อเก่านะครับเนื้อเก่าแกร่งดูนะครับ ความเก่าความแกร่งของเขานี่ดู โอ้ยพระ สุดครับนี่ผมบอกว่าเป็นพระมีอายุจริงครับนี่ฮะเก่าจริง ความเป็นธรรมชาตินะครับ นี่คือด้านข้างครับ ด้านหลังองค์พระนะครับมีเม็ดมวลสารนี่ฮะ โอ้โหเก่าจริง นี่เอา เอาสี่ร้อยบาทครับผมนี่ฮะสมเด็จวัดโฉลกหลำเก่าคลาสสิกสี่ร้อยบาทครับ รายการที่สี่นะครับต่อไปรายการที่ห้าครับ รายการที่ห้าหลวงพ่อเงินครับ อันนี้หลวงพ่อเงินนะครับนี่ฮะ นี่ครับ เก่าๆคลาสสิกนี้ครับนี่ฮะ ดู ความเป็นธรรมชาตินะครับนี่ครับก้นนะครับเอาสามร้อยครับรายการที่ห้าครับหลวงพ่อเงินสามร้อยบาท นี่ครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับผม นี่ครับหลวงพ่อเงิน สามร้อยบาทครับ รายการที่ห้านะครับ ต่อไปรายการที่หกครับรายการที่หก อ่ารายการที่หก อ่านี่เลยครับ นี่คือรายการที่หกนะครับผม นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ นี่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับนี่ นี่นะครับไปหน้านะครับ ดูครับลึกๆเลยครับนี่ฮะ ล่องตามกิบแล้วริ้วจีวรนะครับเนื้อเขาจะออกแบบยุ่ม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 ไงฮะ นี่คือความเก่า นี่นะครับ นี่ฮะ รายการที่สามเอ้ยรายการที่หกนะครับนี่ฮะ รายการที่หกหลวงพ่อเงินครับนี่ครับ นี่ฮะ ดูนะครับ อันนี้เอาเอาสามร้อยแล้วกันครับรายการที่หกนะครับสามร้อยบาท ต่อไปรายการที่เจ็ดครับ อันนี้เป็นนี่ฮะพระนาคปกหลวงพ่ออั้นวัดพญานะครับนี่ฮะ พระ นี่ครับพระเก่าเนื้อหาเก่า เนี่ยน่าค้นหาครับและน่า ศึกษาสะสมครับนี่ครับลงทองไว้นะครับเป็นพระนาคปกหลวงพ่ออั้นวัดพญานะครับนี่ฮะ เป็นเจ้าวาด แห่งวัดพญานะครับนี่ฮะ ต่อจากหลวงพ่อกันนะครับนี่ครับ สวยงามสวยเดิมๆเอาสามร้อยห้าสิบครับหลวงพ่ออั้นวัดพญานี่ฮะ นี่สวยงามครับสวยเดิมๆเลยรายการที่เจ็ด ไปรายการที่แปดครับนี่ครับ อันนี้เป็น พระสมเด็จนี่ฮะเขาเรียกนักเลงโตครับ หลวงพ่อทาบครับวัดกระบกขึ้นพึ่งนะครับนี่ฮะ สวยเดิมๆครับนี่ครับเอาสามร้อยครับผม หลวงพ่อทาบ พิมพ์นักเลงโตนะครับนี่ฮะ หายากครับสวยเดิมๆนี่ครับเม็ดมวลสาร ดูนะครับความเก่า นี่นะฮะ พิมพ์เล็กครับอันนี้พิมพ์เล็ก นี่ฮะหลวงพ่อทาบ รายการที่แปดเขาเอาสามร้อยบาทครับผม ต่อไปรายการที่เก้าครับ ที่เก้าเป็นพระปิดตานะครับนี่ฮะ พระปิดตาครับพิมพ์ตะภาพครับ นี่ฮะรอย นี่ร่องรอยการนี่ฮะเนื้อผง ผงพุทธคุณนะครับนี่ร่องรอยการปริแยะนี่ฮะธรรมชาติ นี่ฮะ นี่พระปิดตาน่าจะเป็นพิมพ์วัดสะพานสูงครับนี่ครับ นี่ฮะร่องรอยการหลุดเห็น ผงว่านครับนี่ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เอาสามร้อยครับผมรายการที่เก้าครับพระปิดตาสามร้อยบาท ไปรายการที่สิบ อันนี้เป็นพระนี่ฮะ นี่ครับพระไม่ทราบที่นะครับเคลือบแลกครับอันนี้เคลือบแลกนะครับดูนะครับ ร่องรอยการเคลือบแลกไว้นะครับนี่ครับ เป็นพระน่าจะเป็นพระร่วง ข้างหลังครับเนื้อแก่งมากครับ นี่ฮะร่องรอยการเคลือบไว้อันนี้ไม่ทราบที่จริงๆนะครับนี่ฮะ เก่ามากๆครับ นี่ฮะ ดูเนื้อหานะครับเอาสามร้อยแล้วกันครับนี่ฮะรายการที่สิบนะครับพระไม่ทราบที่ เคลือบเล็ก เอาสามร้อยครับ ไปรายการที่ สิบเอ็ดครับอันนี้เป็นสมเด็จอันนี้อะไรสมเด็จ สมเด็จอันนี้น่าจะไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ไหนนะครับนี่ฮะ หลวงปู่นาคหรือเปล่าไม่รู้ครับ แล้วเนื้อเขาเก่าจริงดูนะครับ นี่ครับ โอ้ยเนื้อสุดๆเลยครับ นี่น่าจะเป็นหลวงปู่นาคครับรายการที่สองนะครับนี่ครับเขาเรียกสมเด็จอะไรสมเด็จ ฐานขาโต๊ะเจดีอะไรไม่รู้ครับเนี่ยเลือกเรียกพิมพ์อะไรไม่รู้ครับ แต่เนื้อเก่าจริงดูนะครับ ดูเนื้อ โอ้สุดๆครับ นี่ฮะรายการที่สิบเอ็ดนะครับเอาสามร้อยห้าสิบครับผม ต่อไปรายการที่สิบสอง สิบสองเอานี่ดีกว่าครับนี่ พระสมเด็จนะครับขออนุญาตแกะเลยนะครับ แฮนโปร นี่ฮะพระสมเด็จ ดูนะครับ แล้วเนื้อหาเขานี่หลังเป็น กระดานกระดานเลยนะครับปื้นๆอย่างเงี้ยครับนี่ฮะ ดูเม็ดมวลสารนะครับเห็นไหม ก้อนก้อนเลยนะครับ นี่นะฮะด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ สมเด็จบางครับนี่ฮะ ธรรมชาติ มวลสารเอาสามร้อยครับผมรายการที่สองนะครับนี่พระสมเด็จ นี่นะครับ นี่นะครับ เอาสามร้อยบาทครับรายการที่สองครับต่อไปรายการที่สิบสาม อ่าเอานี่ดีกว่าครับ นี่ฮะ อันนี้เป็น เหรียญหล่อครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ ดูนะครับ แล้วเนื้อเขานะครับนี่ มองลึกๆนะครับโอ้โหเนื้อ นี่นะครับ ดูนะครับตามซอกเห็นไหม ดูนะครับหูปิงนะครับ นี่ร่องรอยการ นี่ฮะโลหะเขาจะเป็นแบบเป็นหลุมเป็นแอ่งเป็นยุบยุบยุบนี่ครับ นี่เกิดจากการเทครับ นี่ฮะของหล่อโบราณ ดูตามซอกฮะลึกๆเห็นไหม นี่นะครับ ดู เก่าคลาสสิกมากครับนี่ จอบใหญ่ครับหลวงพ่อเงิน เอาสี่ร้อยห้าสิบครับผมรายการที่สิบสาม ไปรายการที่สิบสี่ครับ สิบสี่อันนี้เป็นพระนี่ฮะ พระผงไม่ทราบที่หลังยันถ่อครับอันนี้ พระไม่ทราบที่แต่เนื้อหาเขานี่บอกตรงเลยนะครับว่า นี่ฮะโอ้โหเนื้อ ดูนะครับความเก่าความคลาสสิก แล้วดูเนื้อนะครับพิมพ์นี้ครับเหมือนเนื้อวัดไอ้ หลวงปู่ภูวัดอินเลยนะครับนี่ฮะ ดูเนื้อนะโอ้โหเนื้อเก่าจริงดู ดูนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นยันเถาะนะครับ เนื้อผ้าเขาเนี่ย ดูฮะเม็ดมวลสาร ยันเถาะนะครับ นี่ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ไหนครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ เอาเป็นว่าเป็นพระสมเด็จพิมพ์สามเหลี่ยมหลังยันเถาะดีกว่าครับ นี่ฮะรายการนี้เอาสี่ร้อยห้าสิบครับผม นี่ฮะพระแท้ดูง่ายสบายตาครับ ไม่ทราบที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทต่อไปรายการที่สิบห้าครับ นี่เป็นกิ่งคลองตะเคียนนะครับกิ่งดังนะครับมีกิ่งด้วยนะครับดูความเก่านะครับนี่ฮะ โอ้โห เนื้อ ดูนะครับโอ้โหเนื้อหา ดูนะครับ นี่คือความเก่าของกิ่งครับใต้ฐานนะครับอุ้ย นี่นะครับ ใต้ฐานครับก็จะมีนะฮะ ร่องรอยการจานอุดขระ เนี่ย มีกิ่งด้วยนะครับ กิ่งยังดังอยู่นะครับนี่ฮะกิ่งคลองตะเคียนนะเอาสี่ร้อยบาทครับผม เก่าจริงนี่ฮะเก่าจริงๆครับ นี่โอ้โหดู นี่นะครับ นี่ฮะ กิ่งคลองตะเคียนนะครับ สี่ร้อยบาทครับรายการที่สิบห้า ต่อไปรายการที่สิบหกครับ มาครับ นี่เป็นปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับนี่ฮะ เป็นเนื้อผงเก่าครับ นี่ครับ เราดูนะครับเห็นไหมครับดูด้านหลังนะครับ ดูเนื้อเขานะโอ้โหเนื้อยังไง นี่ฮะหายากสุดๆเลยครับ ดูเนื้อนะครับเห็นไหมร่องรอยความเก่าเป็นธรรมชาติจริง นี่นะฮะดู นี่เขาเรียกว่าพิมพ์ ปิดตาพิมพ์ชลูดครับ นี่ฮะหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว สี่ร้อยห้าสิบบาทครับหลวงปู่ยิ้มนี่ สวยเดิมๆครับเนี่ยเนื้ออย่างนี้ฮะหายากครับ นี่ครับ สี่ร้อยห้าสิบครับผมรายการที่สิบหก ไปรายการที่สิบเจ็ดครับ อันนี้เป็นพระปิลันครับ ซุ้มซุ้มเหรียญแก้วอะไรนะครับเนี่ย ดูความเก่าครับโอ้โหเนื้อ นี่ ดูนะฮะ โอ้โห ธรรมชาติจริงครับ นี่ฮะ ดูนะครับ นี่ครับ ซุ้มครอบแก้วซุ้มเหรียญแก้วอะไรนะครับนี่สวยเดิมๆครับสามารถขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับผม พระปีลันดูนะครับ นี่ โอ้โหธรรมชาติเขาสวยงามครับ นี่ฮะ พระปีลันนะครับ อันนี้เอาสี่ร้อยบาทครับผมอ่ะปีลันจัดไปสี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่ สิบแปดครับสิบแปดนี้เป็นพระกิ่งนวะครับกิ่งเนื้อนวะนะครับอมเขียวสวยงามครับนี่อันนี้ไม่ทราบที่จริงๆว่าเป็น พระกิ่งที่ไหนครับเพราะว่าไม่มีชื่อมีแท้บอกเลยนะครับ แต่เป็นเนื้อนวะอมเขียวมากครับสวยงามอุดกิ่งนะครับนี่ฮะ อุดกิ่งนะครับกิ่งดังนะครับ นี่ฮะสวยงามกังวาน นี่ครับ เป็นพระกิ่งเนื้อนวะดูใบหน้านะครับโอ้โหเนื้ออมเขียวสวยจริง นี่ฮะ กิ่งเนื้อนวะเอาห้าร้อยห้าสิบบาทครับนี่ฮะ ห้าร้อยห้าสิบนะครับกิ่งเนื้อนวะนะครับ นี่ครับห้าร้อยห้าสิบ ต่อไปรายการที่ นี่ครับสิบเก้าครับสิบเก้าอันนี้เป็น สมเด็จนี่ฮะ ซึ่งลูกค้าหลุดจองนะครับนี่ครับเป็นสมเด็จ ฐานคู่ครับบางขุนพรหมนะครับ ดูนะฮะ โอ้โหเนื้อ มองลึกๆนี่ความ นี่ฮะเนื้อเขาแบบจะ แกร่งนะครับเนี่ยแกร่งหนึกนุ่มแล้วสวยงามครับนี่ครับ เป็นฐานคู่ครับนี่ครับ ดูด้านหลังนะครับต้องรอยโอ้โหธรรมชาติมาก เนื้อหาเขาเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย นี่ฮะฐานคู่เอาสามร้อยห้าสิบครับผมนี่ฮะ ฐานคู่ครับสามร้อยห้าสิบ ต่อไปรายการ ที่ยี่สิบครับผม นี่ฮะรายการที่ยี่สิบเป็นพระยอดธงครับนี่ฮะเป็นหล่อโบราณครับ หล่อโบราณนะครับนี่ฮะ แล้วสวยงามมากครับดู โอ้โหเนื้ออมเขียวแบบคลาสสิกมากหล่อโบราณ อันนี้ไม่ทราบที่จริงๆนะครับนี่ฮะ เป็นพระยอดธงนะครับศิลปะที่ไหนเนี่ยพี่ๆได้ดูเอานะครับ นี่ได้มาแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะ ร่องรอยความเก่าความเป็นธรรมชาติดู เนื้ออมเขียวฮะนี่ฮะเอาสี่ร้อยครับนี่ฮะยอดธงไม่ทราบที่ สี่ร้อยบาทรายการที่ ยี่สิบ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ เอานี่ดีกว่าครับนี่เป็นสมเด็จฐานแซมครับ นี่สวยงามมากครับ องค์นี้นะครับมีนี่ฮะเม็ดมวลสารเห็นไหมครับ นี่ฮะเนื้อสวยงามครับเม็ดมวลสาร เป็นก้อนเลยนะครับ นี่ฮะด้านหลังนะครับ นี่ครับ สวยงามครับพระองค์นี้เก่าแห้ง ดูนะครับนี่ฮะ ดูด้านหน้าครับ ฐานแซม นี่เอาสี่ร้อยบาทครับผมฐานแซม ต่อไปรายการที่ ยี่สิบสองครับอันนี้เป็นผ้าปิดตาครับผ้าปิดตานี่ฮะ น่าจะเป็น อ่า พิมพ์ ปิดตาห้าเกอครับ เนี่ยเนื้อทองเหลืองเก่า เนื้อแบบหล่อโบราณเก่าเลยตอกตัวหน้าด้วยนะครับนี่ฮะตอกใต้ฐานจะเป็นตัวหน้า นี่ฮะโอ้เก่าจริงครับ นี่ฮะปิดตา ห้าเกอ อันนี้ไม่ทราบที่นะครับนี่ฮะ สวยงามและเก่าจริงครับ นี่เอาสี่ร้อยบาทครับผม ปิดตาห้าเกอนะครับตอกเนี่ยตอกตัวหน้าสวยงามครับรายการที่ยี่สิบสองครับต่อไปรายการที่ยี่สิบสามครับ ยี่สิบสาม นี่ฮะเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวนะครับ พระเลี่ยมทองอยู่นะครับนี่ฮะดูความเก่า นี่ครับ ดูนะครับ นี่ ร่องรอยการหล่อเนื้อเกินนะครับนี่ฮะ หล่อเป็นความเก่าแล้วมีเนื้อเกิน นี่ฮะเนื้อเป็นธรรมชาติมาก นี่ครับ หล่อนะครับอันนี้ห่วงเชื่อมนะครับห่วงเชื่อม ดูด้านหลังนะครับ นี่ฮะห่วงเชื่อมมีจานด้วยนะครับจาน นี่ด้านหลังครับเป็นหล่อโบราณ เหรียญหล่อโบราณห่วงเชื่อมนะครับนี่ห่วงเชื่อม นะครับ มาดูด้านหน้าครับ นี่ฮะ โอ้สวยงามครับเหรียญหล่อเจ้าสัวเลี่ยมทองแต่แกะทองออกไป แปลเป็นทุนหมดแล้วครับนี่ฮะเหรียญหล่อ เหรียญหล่อเหรียญนี้นะครับขออนุญาตเปิดที่เอาเอาเก้าร้อยครับผมนี่ฮะเก้าร้อยบาทครับเหรียญหล่อเหรียญนี้นะครับ นี่ขอราคานิดนึงนะครับผมเก้าร้อยบาท วันนี้ นี่ครับรายการที่ ยี่สิบสี่ครับยี่สิบสี่อันนี้เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยมาพร้อมกรอบอย่างนี้เลยครับ นี่ฮะพระองค์นี้ มีเม็ดมวลสารเยอะมาก แล้วก็ตามตำราเลยนะครับ เม็ดมวลสารเม็ดข้าวสุกเม็ดกล้วยสุกอะไรนะครับ นี่ฮะ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับ นี่ฮะ พระสมเด็จนะครับดูนะครับเนื้อเขานะครับเห็นไหมแกร่ง แล้วหนึกนุ่มมากดูนะครับ นี่ร่องรอยความเป็น เก่าธรรมชาติจริงแล้วดูดูเนื้อนะครับนี่ฮะ นี่ฮะที่ว่าเม็ดกล้วยสุกนี่ฮะนี่ฮะหลวมๆนี้ครับนี่ครับ นี่นะครับแล้วดูครับ ดูเนื้อนะครับ เนื้อนี่ธรรมชาติ อันนี้เม็ดดำครับเห็นไหมครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ ดูนะครับ ดูเม็ด มวลสารอีกทีครับนี่ฮะเม็ดหลวมๆเห็นไหมครับ นี่อีกเม็ดนึงครับนี่ฮะ หายเม็ดเกสรเม็ดข้าวสุกเม็ดกล้วยสุกอะไรนี่ครับนี่ฮะ แล้วโอ้โหพระ นี่ครับ ดูด้านข้างนะครับเนี่ย นี่ฮะ ข้างสวยงามมากครับพระหนึกนุ่มเดีย ด้านหลังนะครับ ไล่ให้ดูเลยครับ นี่ฮะ โอ้โหพระ นี่เม็ดมวลสารครับ นี่ฮะรายการที่ ยี่สิบสี่ครับนี่ครับพระสมเด็จองค์นี้นะครับนี่ฮะสวยเดิมๆนี่ฮะเนื้อสุดๆเลยนะเนื้อนะครับ ดูนะครับอือหือเอาห้าร้อยบาทครับอันนี้พร้อมกรอบเลยนะครับห้าร้อยบาทรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้าครับ ยี่สิบห้าอันนี้เป็นนี่ฮะ อันนี้เป็นพระชัยครับพระชัยหลวงปู่บุญครับ อันนี้ลง เขาเรียกว่าลง อ่าลง ลงยาลงสีหอระดีหอระดีอะไรนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับลงลงสีหอระดีอะไรหอระดี ที่ว่าเมื่อสมัยก่อนเขาจะมา ลงเคลือบตะกรุด ส่วนมากจะใช้ตะกรุดกับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับนี่ฮะนี่มาใช้พระชัย หลวงปู่บุญนะครับนี่ฮะเขาเรียกว่าพิมพ์ชลูดครับ พระชัยหลวงปู่บุญพิมพ์ชลูด ดูนะครับใต้ฐานนะครับจะเป็นร่องรอยการตัดช่อเห็นไหมครับนี่ฮะร่องรอยการตัดช่อแล้วความเก่าครับ นี่ โหเก่าจริงครับ นี่ฮะแล้วดูดูเนื้อลึกๆนะครับนี่ฮะเนื้อทองผสมเขานะครับนี่ฮะ นี่ครับ เคลือบไว้นะครับ ความเก่านี่คือพิมพ์ พิมพ์ชลูดครับรายการที่ห้าครับอันนี้เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับนี่ฮะขออนุญาตเปิดที่เจ็ดร้อยบาทครับ นี่ครับ นี่รอยการตัดช่อนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับ ด้านข้างนะครับนี่ด้านหน้าครับนี่ครับเจ็ดร้อยบาทครับรายการที่ยี่สิบห้าต่อไปรายการที่ยี่สิบหกครับ นี่ฮะรายการที่ยี่สิบหก อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะซุ้มเว้า ของหลวงปู่บุญครับวัดกลางบางแก้วอันนี้เป็นเนื้อว่านครับ เนื้อว่านผสมผงนะครับนี่ฮะ บ้านหลังเดียวกันเลยครับได้มาอย่างนี้นะครับผม นี่ฮะ โอ้สวยงามมากครับ เราดูนะครับนี่ ด้านหลังเป็นรอยนิ้วมือครับ นี่ครับ อันนี้นี่นะฮะ เลี่ยมมาอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ บ้านหลังเดียวนะครับได้หลวงปู่บุญมาสามองค์ครับผม นี่อีกองค์นะครับ ซุมวาวดูนะครับโอ้โหความเก่า นี่ครับเนื้อผงผสมว่านนะครับหรือเนื้อว่านผสมผงครับ นี่ฮะ เก่าจริงคลาสสิกดูนะครับ อือหือ อันนี้เอาหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับนี่ขออนุญาตเปิดที่หนึ่งพันสองร้อยบาทนี่พระ สวยจริงๆนะครับเนี่ย รายการที่หกต่อไปรายการที่เจ็ดรายการสุดท้ายครับ อันนี้เป็นพระปีรันครับพระปีรันนะครับ นี่ฮะ พระปีรันเลี่ยมเงินนะครับนี่ครับเลี่ยมเงิน เลี่ยมเงินมาอย่างนี้เลยครับนี่ฮะเจ้าของเลี่ยมใช้มานะครับกรอบเงินครับ ดูความเก่าของพระปีรันนะครับนี่ครับ นี่ครับหน้าตาติดชัดครับผม นี่ครับเราดูนะครับนี่เรียบกรอบเงินนะครับนี่ฮะ ดูนะครับ นี่ครับ กรอบเงินนะครับ ดูด้านหลังนะครับเห็นไหมครับเนื้อสวยจริงๆครับผ้านี้ นี่ฮะ ปีรันเลี่ยมกรอบเงินนะครับนี่สวยงามครับ เอา เอาหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทครับอันนี้ครับกำไรบางๆครับผมนี่ครับปีรัน นี่ขออนุญาตเปิดที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมหากพี่ๆใดครับชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับสนใจพระองค์ไหนก็นี่ครับโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้าครับโจแจนพระเครื่องนะครับ ก็ ทุกรายการก็มีบริการเก็บปลายทางนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ